ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคส ทาทา อันนี้จะเป็นหัวฉีด ทาทาดีเซลนะฮะ ตัวร้อยสี่สิบนะ เครื่อง สองจุดสอง ร้อยสี่สิบ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการคือรถสตาร์ทเครื่องแล้วก็ดับนะ เครื่องเร่งไม่ขึ้น มาดูนะว่าเป็นอะไรนะ ลูกค้าส่งมาก็จะมีเซ็นเซอร์ cam นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หัวหมูเอามาให้เช็คเลยนะ แล้วก็หัวฉีดสี่หัวนะ หัวฉีดนะจะทำ mark ไว้นะประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่นะอ่าสีชมพูทั้งหมดเดี๋ยวมาลอง test หัวฉีดก่อน ต้นที่หนึ่งก่อนแก้ไขนะ เครื่องติดสั่นนะ เร่ง โอเค ควันออกฉุยๆดูไหลกลับ โอเคไหลกลับไม่ไหล ต้นที่สองก่อนแก้ไข ด้านยาวนี้นะดูควัน เอดูไหลกลับ นิ่งๆเลย ต้นที่สามก่อนแก้ไข เครื่องติดเดินสั่นนิดๆดูควัน เออดูไหลกลับ ไม่ไหลต้นที่สี่ก่อนแก้ไข ตาติดง่ายโอเคมาดูควัน ควันไม่ไหลดูไหลกลับ โอเคนะ ทดสอบเซ็นเซอร์ cam ติดง่ายนะ เตือนนิ่ง โอเค เซ็นเซอร์ cam กับเซ็นเซอร์หัวหมูอันนี้เป็นของลูกค้า ตาติดโอเค สรุป ที่ส่งมาไม่มีอะไรเสียนะดับเลย ใช้ได้ปกติทุกอย่าง สรุปไม่เสียนะก็คือหัวชงหัวฉีดใช้ได้ปกติหมดเซ็นเซอร์ใช้ได้นะ อ่า นี่ต้องอยู่ที่รถแล้วนะลูกค้าเคยส่งกล่องมาเช็คแล้ว ก็ไม่เสียนะพวกรีลงรีเลย์ส่งมาเช็คหมดแล้วไม่มีปัญหา หลักๆเลยตอนนี้ก็ต้องมาดูที่ตัวรถนะว่าหนึ่ง mark ตรงไหม สองกระเดื่องหักหรือเปล่านะ อ่าต้องมาไล่ดูตรงนั้นแล้วก็พวกกาวระบบไฟนะมีปัญหาหรือเปล่านะ จบสวยๆ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ